อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมที่เก่ามากๆนะครับ ชื่อว่าเกม CEO City นะครับ ซึ่งก่อกำเนิดขึ้นในยุคสมัยของรัฐบาลทักษิณชินวัตรนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ ต้องการให้เยาวชนหรือว่าเด็กๆเนี่ยนะครับ ได้คิดได้วางแผนนะครับ อ่าบริหารจังหวัดนะครับ คล้ายๆกับเป็นผู้ว่า CEO นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างจะไม่ทันสมัยนะครับ มันจะเก่าออกออกแนวไทยๆเก่าๆนะครับ ก็ผมก็เริ่มการเล่นใหม่เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูจังหวัดว่ามีจังหวัดอะไรให้เราบริหารบ้างนะครับ ก็จะมีเชียงใหม่ เชียงราย กระบี่ สงขลา ชลบุรี จันทบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น สุพรรณ อยุธยานะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ มีจังหวัดไม่เยอะนะครับผม อ่าก็ปีบริหารนะครับ ก็ อ่าเริ่มตั้งแต่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็สองห้าหกสาม กันแล้วนะครับ สองห้าหกสี่ กันแล้ว ก็ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้วนะครับ เกมนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้ว เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนนะครับ ประเทศเรานะครับ เคยมี เคยมีเกมจากรัฐบาลนะครับผม ในหน่วยงานของรัฐนะครับ เป็นเกมที่ให้เยาวชนได้เล่นฟรีๆนะครับ หัดคิดนะครับผม เรา เคยเจริญมาก่อนนะครับ บ้านเมืองประเทศไทยเคยเจริญมาถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ สมัยผมยังหนุ่มๆนะครับ อันนี้ผมแก่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ เรามาเลือกโหมดนะครับ ว่าง่ายปานกลางหรือว่ายากนะครับ ผมเลือกเล่นยากเลยก็แล้วกันนะครับผม ดูว่า จะโดนประชาชนขับไล่หรือเปล่านะครับ ถ้าผมบริหารไม่ดีนะครับ ผมเลือกบริหารจังหวัดอะไรดีนะ ผมอยู่สุราษฎร์นะครับ บริหารใกล้ๆบ้านนะครับ บริหารที่กระบี่ดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะกำลังโหลดเข้าเกมนะครับผมกำลังเข้าสู่แผนที่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะพาบ้านเมืองกระบี่ อยู่รอด ตลอดฝั่งหรือเปล่านะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็กำลังโหลด คอมเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นคอมเก่านะครับผม เกมนี้ก็ ลงกับคอมอะไรก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคอมเก่าหรือคอมใหม่คอมอะไรก็ได้นะฮะ ลง อ่า เสียงเพลงมาแล้ว โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ยังเป็น ศาลากลางจังหวัดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ความนิยมในปัจจุบันนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระบี่ เรามาดูกันว่ากระบี่มีอะไรบ้างนะครับ ในแผนที่ สำรวจแผนที่ด้วยการกดปุ่ม แอโร่นะครับ บน ขวาซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสุสานหอยเนาะ ดูซิกระบี่มีอะไรบ้างนะครับ มีแค่นี้นะครับผมมีสุสานหอย มีทะเลนะครับ เราดูว่า ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขอบนี้ของหน้าจอนะครับ มีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็น โรงเลื่อย ต้องสร้างติดป่านะครับ ในนี้ไม่มีป่านะ ตรงนี้สวนยางต้องสร้างติดถนน อันนี้เป็นศูนย์ตะกร้าสานมะพร้าวต้องสร้างติดถนน ต้องการทางมะพร้าวสิบนะครับ ผลิตตะกร้าได้สิบห้าใบต่อวันนะครับ โอ้โห นี่ต้องคิดนะครับผม โรงผลิตยางพาราต้องการน้ำยางพาราวันละสองร้อยนะครับ ผลิตได้หนึ่งร้อยห้าสิบต่อวันนะ โอเค อ่ะ เราจะสร้างอะไรดีนะ อ่ะ อันนี้ ถ้าเรือประมงต้องสร้างติดทะเล นะ โอเค เรามีทะเลแล้ว เรามาสร้างเรือประมงดีกว่านะครับ เรามีงบประมาณอยู่ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ โอเค ผมสร้างก่อนเลย ห้า อันนี้มัน สามพัน เนาะ สองอันก็ หกพัน นะครับ อ่า หกพัน ก็ เก้าพัน หมื่นสอง นะครับ เหลือ สามหมื่นแปดพัน แล้ว โอเค ผมสร้าง ผมสร้างอาหารทะเลวันละ ผมจะ ผมจะได้อาหารทะเลวันละ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าผมสร้างตัวนี้ โอเค แล้วก็ผมก็สร้างถนนนะครับ สร้างถนนขึ้นมานะ ให้ถนนมันเป็นสำหรับ ลงไปที่แพ แพปลานะครับ โอเค ผมสร้างถนนแบบนี้แล้วกันนะ เป็นซอยนะครับ เริ่มมีคนมาแล้วนะครับผม โอเค อ่า สร้างแบบนี้แล้วกันนะ โอเค อ่า จากนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะ สร้างเป็น อ่า นี่เป็นเต็นท์เป็นการท่องเที่ยวแล้วนะฮะ บังกะโล โอ้โห เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านก่อนนะครับ สร้างบ้านให้คนอยู่นะ เป็นบ้านชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้มีคนยังไม่มีคนนะครับ ตรงนี้ประชากรยังไม่มีนะ อ่า สร้างบ้านชั้นเดียวนะ อ่า มีบ้านแล้วนะครับ มีบ้านอยู่แล้ว มี อ่า ตอนนี้มีห้า มีบ้านอยู่ห้าหลังแล้วกันนะครับ โอเค มีบ้านอยู่ห้าหลัง อ่า ตรงนี้อีกสักหลังหนึ่งนะครับ โอเค อ่า ตังเริ่มหายไปนะ มีประชากรอยู่สิบแปดคนแล้วตอนนี้นะครับ อ่า แล้วเรา เรามาดูตรงรูปตัว ไอ ตรงนี้สักหน่อยว่าตรงนี้ โอ้โห ตอนนี้ผังเมืองแย่มากนะครับ ตอนนี้ประชากรเนี่ยแย่นะครับ อัคคีภัยเนี่ย อ่า ตรงนี้ก็เริ่มแย่แล้วนะครับ อาชญากรรม อ่า ตรงนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ ขยะเริ่มแย่แล้วนะครับ ขยะเริ่มแย่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขยะดีกว่านะครับ เราก็ อ่า ขยะเริ่มแย่เราก็ต้องไปสร้างถังขยะสักหน่อยนะครับ โรงกำจัดขยะขนาดเล็กตรงนี้นะครับ โอเค อ่า ความปลอดภัยนะครับ ใส่ป้อมตำรวจ อ่า สักป้อมหนึ่งครับ โอเค ความนิยมเริ่มกลับขึ้นมาเป็น ยี่สิบหก แล้วนะครับ จากเดิม ยี่สิบห้า อ่า ประชากรนะครับ เริ่มเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า คนนะครับ คน สามสิบห้า คนจะอยู่บ้าน ห้า หลังไม่ได้นะครับ มันต้องมีบ้านเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ อ่า สร้างบ้านเพิ่มนะครับ อ่า บ้านคนก็ต้องมี ต้องมีอะไรนะ ร้านขายของชำนะครับ ร้านขายของต้องมีร้านขายของด้วยนะ โอเค เราตังเหลือ สองหมื่นหกพัน นะ ตังเหลือ สองหมื่นหกพัน ก็เดี๋ยวเราสร้างตัวท่าเรือประมงนะครับ เราสร้างเรือท่าเรือประมงไปเรื่อยๆ สร้างจนกว่าตังจะหมดเลยดีกว่านะครับ แล้วก็สร้างถนน อ่า มานี่ ถนนเลียบชายทะเลนะ อ่า โอเค ตรงนี้ เริ่มมีถนนแล้ว แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะสร้างเป็นหมู่บ้านดีกว่านะครับ หมู่บ้านชายทะเลนะ อ่า เดี๋ยวสร้างเต็นท์สักหน่อยนะ เต็นท์นี่ต้องติดถนนและทะเลนะ ไม่มีตังค์หรือเปล่า ไม่ใช่ มันต้องสร้างตรงไหนนะ สร้างไม่ได้ บังกะโล สร้างติดถนนบนชายหาด โอเค ตรงนี้เราสร้างบังกะโลดีกว่า เผื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ จะได้มีรายได้จากการท่องเที่ยว โอเค ตังเหลือเจ็ดร้อยแล้วไม่พอนะครับ บังกะโลหลังละ หนึ่งพัน โอ้โห แย่แล้วเราต้องหาตังค์แล้ว อ่ากลับสู่การเล่นปัจจุบันนะ เรามาที่ตรงสถิติตรงนี้ว่าเราผลิตอะไรได้บ้างนะ อาหารทะเลนะครับ เรา ผลิตได้ อ่าเหลืออยู่ สี่ร้อย นะครับ เราขายออกไป เก้า นะ เราเราส่งออกดีกว่านะครับ ส่งออก สี่ร้อย เลย อ่าได้ สามพัน นะ อย่างอื่นล่ะ เราผลิตอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เรามีแค่อาหารทะเลอย่างเดียว โอเค ปล่อยไปก่อนนะครับ ได้มาสัก สามพัน ก่อน ตังเหลือน้อยแล้วนะครับผม ความนิยมก็ลดลงเรื่อยๆแล้ว โอเค ได้มาแล้ว ได้ตังมาแล้ว ทีนี้เราก็เริ่มสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับ สร้างบ้านให้คนอยู่ก่อนนะครับ ประชากรเป็น หกสิบ คนแล้วตอนนี้ โอเค สร้างบ้านก่อนนะครับ โอเค ประชากรเริ่มมานะครับ หกสิบ ความนิยมก็เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด แล้ว โอเค อ่า หลังจากที่มีประชากรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องมี อ่า โรงกำจัดขยะขนาดเล็กเพิ่มขึ้นสักหน่อยนะครับ โอเค อ่า อาจจะต้องมีตลาดนะ ดูซิ อ่า ตลาดขนาดเล็กตรงนี้ได้ไหม โอเค ตั้งตลาดก่อน ตลาดนี่กี่บาทนะ หกพัน เรามี สองพัน ไม่พอ อ่า สร้างอะไรดี นาเกลือ สร้างติดถนน โอเค เดี๋ยวเรา สร้างนาเกลือก่อน โอเค อ่า ไม่ได้แล้ว สวนมะพร้าวล่ะ โอเค สวนมะพร้าวอีกสวนหนึ่ง สวนตาล โอเค สร้างเป็นสวนผสมกันไปก่อนนะตอนนี้ อ่า แย่แล้ว อ่า แย่แล้ว ติดลบแล้วตังนะ เดี๋ยวไปดูสิ ขายอะไรได้บ้าง อาหารทะเลนะ นำเข้า อ่า ส่งออก สามสิบหกก่อน เกลือ ส่งออกไป สิบก่อนนะครับ ลูกมะพร้าว ส่งออก ส่งออกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ แล้วก็พยายามจะสร้างถนน สร้างไม่ได้นะครับ ตังติดลบสร้างอะไรไม่ได้ ไม่มีใครให้อนุมัติสินเชื่อนะครับ ติดลบ โอ้โห ติดลบหนักเข้าไปอีก แย่แล้ว โอ้ แย่แล้ว โอ้โห อันนี้ก็พังไปแล้วนะครับ สวนตาลเรา เพราะว่าถนนเข้าไม่ถึงนะครับ ส่งออกลูกตาลไม่ได้ ติดลบเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้แย่แล้ว เตรียมตัวแล้วตอนนี้ ประชากรเพิ่มขึ้นบ้านยังเท่าเดิมนะครับ เกิดปัญหาประชาชนแออัดแล้วตอนนี้ตังหมด โอ้โห ไม่มีผลไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ส่งออก ส่งออก ส่งออกไปก่อน อ่า อันนี้เกลือ ส่งออกอีก เรายังไม่มีอะไรเลย ดูสิ ตรงนี้แย่มากแล้วนะครับ ประชากรแย่มากแล้ว โอ้ย ทำไงถึงจะได้ตังมา อ่า บริหารแย่แล้วตอนนี้นะครับ อ่า ติดลบเข้าไปเรื่อยๆแล้ว โอ้ย ทำไงดี สร้างอะไรก็ไม่ได้ อืม ความนิยมเหลือเก้าแล้ว โอ้โห เครียดเลยดิ เครียด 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 เครียดนะครับ อ่า สร้างถนนก็ไม่ได้อีกนะครับ ตังค์หมด โอ้โห รอวันประชาชนมาไล่แล้ว มีแต่อาหารทะเลนะครับ ช่วยอะไรไม่ได้เลย ดูสิ ดูสิ ส่งออก ส่งออก เกลือ ส่งออก ส่งออก ได้มาเท่าไหร่ ติดลบพันสาม โอ้โห เครียดเลย ติดลบไปเรื่อยๆแล้ว โอ้ แย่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  อ่า สวนมะพร้าว น้ำพริกนรก ถ้าเราสร้างโรงงานน้ำพริกนรกได้นี่ ตังค์ไม่พอนะ มีอะไรเนี่ย โรงผลิตกะละแมต้องใช้มะ มะ น้ำตาลปี๊บกับลูกมะพร้าว โรงผลิตน้ำตาลปี๊บต้องใช้น้ำงวงตาล สร้างติดถนนด้วย โรงผลิตวุ้นมะพร้าวต้องใช้มะพร้าวกับน้ำตาลทราย โอ้แย่แล้ว โรงผลิตน้ำตาลทรายต้องใช้อ้อย อันนี้ โรงผลิตผ้าบาติก ต้องใช้ผ้าฝ้าย อันนี้เป็นโรงแรมบังกะโล ดูที่ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ สถิติ โอ้ค่าตำรวจยี่สิบนะครับ ค่าใช้จ่ายป้องกันอัคคีภัยเรายังไม่มีเลย เก็บขยะร้อย ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาห้า ตอนนี้เก็บภาษีได้สี่สิบจากบังกะโลนะครับอ๋อเก็บภาษีได้จากการท่องเที่ยวสี่สิบนะครับ รายได้จากภาษีสามร้อยยี่สิบจากบังกะโล โอ้โห ติดลบอยู่ห้าร้อยนะครับ แย่แล้ว อาหารทะเล ปล่อยปล่อยปล่อย มันจะกู้วิกฤตได้ไหมเนี่ย เหมือนประเทศตอนนี้เลยตอนนี้ โอ้ย ส่งออก ส่งออก มีแค่นี้เอง พันเจ็ด โอ้ย ความนิยมเหลือเก้าแล้ว อืม ไม่ฟื้นแล้วนะครับผม ทำไงดี ทำไงดี อ๋อ เราเร่งเวลาดีกว่านะครับ เร่งเวลาให้เร็วๆนะครับ ความนิยมเหลือเก้าแล้ว บริหารมาสองเดือนแล้วนะครับ จะใกล้จะสามเดือนแล้ว ติดลบไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ โอ้โห บิ๊กตู่มาบริหารยุคทักษิณ โอ้ย ส่งออกส่งออก พิมพ์เลขผิดอีกนะครับ โอ้ย รายได้น้อย ลูกมะพร้าวก็ไม่มีนะครับ ฤดูแล้งแล้วมะพร้าวไม่ออกผลหรือไงเนี่ย ติดลบเข้าไปเรื่อยๆแล้ว โอ้ย จะซื้ออะไรดี ตังค์ไม่มีเนี่ย โอ้แย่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 นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างบ้านเมืองนะครับ ประชาชนแย่มากนะครับผม อัคคีภัยแย่มาก อาชญากรรมก็ใช้ได้ ขยะ ก็เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ความสุขแย่นะครับ ความสุขแย่จริงๆนะครับ ตอนนี้ประชาชนไม่มีความสุขแล้ว โอ้ผมเป็นผู้ว่ายังไงเนี่ย ส่งออกส่งออก ผู้ว่าส่งออกมะพร้าวอย่างเดียว โอ้ย ผู้ว่านี่ อืม โอ้สรุปแล้วตอนนี้ผู้ว่าเหมือน บริหารประเทศได้ไม่ดีเลยนะครับ บริหารบ้านเมืองไม่ดีเลยผู้ว่าผมเป็นผู้ว่าเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับ ลาออกเลยนะครับ ลาออกเลยครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะไปหาดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ ชื่อว่าเกม CEO City นะครับ สามารถค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ